เอาละครับผมกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องฟรีกันแล้ววันนี้เราอยู่ใน2ตัวจีระหว่างคู่ WC กับ JCR ครับผมบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะแบบสนุกสุดมันสูสีกันแน่นอนนะครับทาง WC ก็จะมีเย่ฉางนะครับแล้วก็อาคังครับส่วน JCR ก็จะมีชิสึนะครับแล้วก็เซียวชี่ด่านแรกครับผมด่าน Super Sting Base นะครับเลือกจากมาเป็นรถ l g o r y Twin นะครับก็ทั้งคู่นี่ เรียกได้ว่าในการแข่งขันเริ่มต้นของลีกมาเนี่ยก็จะ ทำผลงานได้ก็พอใช้ได้นะยังพอใช้ได้ยังไม่ได้มีแบบว่าพุ่งกระโดดอะไรในระดับ racing ขนาดนั้นนะครับชิสึก็ยังเหมือนเดิมเอาแล้วรถไหลครับ โอ้โหเซียวชี่ ตกไปอยู่อันดับที่4แล้ว WC 2 คนครับอาคังแล้วก็เย่ฉางขึ้นนำครับ ต้องมาเอ้าแล้วไปพลาดอีกครับชิสึครับ ก็ทั้งสองทีมนี่ต้องมาดูกันเรื่อยๆนะว่า จะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหน battle ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้พากนะเพราะว่าแค่ racing เนี่ยก็แบบเยอะแล้วนะครับพากตามไม่ทันแล้วจริงๆก็แบบว่าอยากลงวันละ2คลิปเลยนะ ถ้ามีโอกาสก็ถ้าใครอยากดูก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแล้ว Super Drift Over Drift มาจังหวะนี้ CWW ไป ตอนนี้อาคังขึ้นนำครับอาคังก็เหมือนแบบ เป็นนักแข่งมือหนึ่ง ร่วมกับเย่ฉางไปแล้วอะคือขับดีกันทั้งคู่อะผัดกันแบบว่าผัดกันแก้อะไรอย่างเงี้ย WC ผมรู้สึกว่าน่าจะมีภาษีที่ดีกว่านะ แล้วเอาชนะไปได้ครับ WC ที่1กับที่3ครับที่2เป็น JCR แล้วก็ที่4เป็นชิสึนะ ก็เอาชัยชนะด่านแรกมาได้ครับต้องมาดูกันยาวๆนะว่าจะมีการแก้เกมอะไรยังไงกันบ้าง
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เรามาต่อกันในด่านที่2กันใช้รถมาเป็น Peachy Love 2 WC ขึ้นนำก่อนครับ 21-19 ด่านแรกผ่านไปแล้ว Super Drift มา CWL boost มาเรื่อยๆแล้ว Heavy WCWW ไปเลยครับ เซียวชี่ ต้องมาดูนะครับว่าวันนี้ฟอร์มจะดีหรือเปล่าเซียวชี่เอาจริงๆเขาก็ขับได้ดีเหมือนกันนะแต่ก็แบบ ผมคิดว่าพัฒนาได้มากกว่านี้ ยังพัฒนาได้มากกว่านี้นะ แล้วเย่ฉางครับที่2ครับพยายามตามอยู่ครับอาคังที่3ครับชิสื่อวันนี้ยังไม่มาเลยครับ ยังภาพเอ้าแล้วไปเหิน ตอนที่ตัวเองไปเก็บในโตอย่างนี้ถ้าแบบว่าเก็บในโตก่อนที่จะเหินเนี่ยความเร็วมันจะลดนะพอความเร็วมันลดเนี่ย ระยะการเหินเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วยนะก็ทำให้แก้ยากไปอีกจากเดิมอยู่แล้ว เดี๋ยวเสี่ยวชี่ขึ้นนำยาวๆเลยครับอาคัง super drift รถไหลครับ sideway แก้ อย่างนี้มา CWW ไปชิสึครับ ตามอยู่ข้างหลังครับ ยังแซงไม่ได้แล้วไปกระแทกเพื่อนครับโอ้โห เย่ฉางและพยายาม heavy โอ้โหแต่รถไหลอีกแล้วครับ แล้วมาทำ WCWW ตรงนี้ ไปเลียง boost ยาวๆครับเซลชี่ขึ้นนำรัวๆครับ แก้เกมให้กับชิสึได้ครับ แล้วไม่น่าจะมีพลาดแล้วครับโอ้โหนำยาวม้วนเดียวจบ ม้วนเดียวจบกด ECU ตรงนี้ WCWW เข้าเส้นชัยไปครับแต่ ชิสึเข้าที่3ถ้าเข้าที่2ในคะแนนมันก็ยังเยอะกว่านี้นะ แล้ว WC ครับอาคังที่2ครับ เย่ฉางที่4ผัดกันแพ้ผัดกันชนะด่านแรกกับด่าน2ด่านที่3มาครับ Windy Airport เลือกจากมาเป็น S Luna Shadow ครับ ซึ่งคะแนนตอนนี้ก็เท่ากันแล้วนะ แล้วมา CW ธรรมดาไปครับผมโอ้โห รถมันไหลนะตะกี้ แล้วกด ECU กันมาหมดทุกคนครับไม่มีใครเล่นลายแปลกอะไรครับ แล้ว CW ไป เข้าแท่นแล้วก็มีในโตขึ้นเนี่ยถ้าสมมุติแบบรถเราไม่มีในโตเนี่ยแล้วรถคันนี้มันเข้าแท่นเนี่ย มันก็จะมีในโตขึ้นมาให้เลยทันทีนะซึ่งก็ มันก็ดีดีเลยแหละ แล้วมันกดในโตตรงเนี่ยแท่นบูตรงนี้ได้ด้วย มันก็ทำให้รถคันนี้เนี่ยถือว่าติดเมตาพอสมควรนะครับเอาแล้วไปกระแทกชนครับ ชิสึ เอาแล้วรถ เกือบเฮฟวี่ชนขอบไปแล้วตะกี้ ตอนนี้อาคังขึ้นนำครับแล้วกด ECU แล้ว รถมันยังไหลอยู่ครับรถมันยังดิฟอยู่นะแล้วไปกด ECU แล้วเรียบร้อยเลย ไปกดเลี้ยวตอนกด ECU มันก็รถไม่พุ่งดิครับผม รถมันก็ดิฟอยู่อย่างนั้น แล้ว WC ครับขึ้นนำยาวๆครับสำหรับอาคัง JCR ครับยังชิสึวันนี้ฟอร์มยังไม่มาเลย <laughs> ฟอร์มยังไม่ร้อนแรง เครื่องยังไม่ติดแต่สงสัย WC WW ไปเข้าเส้นชัยครับอาคังที่1แล้วเย่ฉางที่4ครับอย่างนี้คะแนนไม่ห่างกันแน่นอนครับ โอ้โห ถ้ามีคนที่1และที่4อยู่อย่างนี้นี่แย่เลยนะครับ เรามาต่อกันในด่านต่อไปด่านที่4 WC ขึ้นนำอยู่1คะแนนนะ ในสกอตแลนด์ยาร์ดครับใช้รถเอเชียแฟนเทียมครับหรือว่ารถ Lamborghini Classic มา boost แล้ว WC W ไปเอาแล้วแค่ CW W ครับ แล้ว เซลชี่ครับ จังหวะดีกว่าครับขึ้นนำไปก่อน แล้วตามกันมา WC ที่2กับที่3ครับ ต้องมาดูครับ ว่าชิสึจะสามารถแซงขึ้นมาได้หรือเปล่าเพราะว่าเป็นนักแข่งมือหนึ่งที่ขับไวพอสมควรนะ แล้วมาสะบัดท้ายใส่ตรงนี้ ไม่เห็นผลอะไรครับ ยังหนีได้อยู่ครับสำหรับเย่ฉาง แล้วเสี่ยวชี่กับอาคังตรงนี้โอ้โหวันนี้นักแข่งมือสองแบบขับดีมาก super drift มารถไหลครับกด quick turn แก้ CW ไปเย่ฉางพยายามที่จะตามมาอยู่ แต่ก็ยังตามมาอยู่ในที่3ครับเสี่ยวชี่ยังคงตามมาอยู่จังหวะนี้ CW ไป sideway แล้ว CW ไปอีก boost CW ยังคงโอ้โหแล้วไปชนขอบครับชิสึ โอ้โห อย่างนี้ฟอร์มวันนี้แย่เลยครับ แล้ว CW มายังคง แล้ว อาคังป่ะครับใช่ไหมที่หนึ่งแซงไปแล้ว WC ขึ้นนำแทนครับที่หนึ่งกับที่สองครับโอ้โห อย่างนี้เสี่ยวชี่ มีโอกาสครับที่จะแพ้แล้วมาถึงช่วงสุดท้ายพยายามแซงครับแซงขึ้นมาได้ครับแล้วที่หนึ่งเป็นของเย่ฉางแทนเฉยเลยครับโอ้โห พลิกกันไปพลิกมาตะกี้กล้องไปจับอยู่ตรงชิสึ ผมก็ไม่ได้เห็นจังหวะในการแซง WC เลยตะกี้ โอ้โหเย่ฉางเอาชนะมาได้ครับตีตื้นคะแนนขึ้นมา เรามาต่อกันในด่านที่5ครับ79ต่อ77ครับคะแนนตอนนี้ มาในด่าน Crimson Reef นะเลือกจ่ายมาเป็นรถ SISO กันหมดทุกคน แล้ว WCWW ไป ฉลับดิฟ บูทอีกทีหนึ่ง แล้วตรงนี้ WCWW ความเร็ว330กว่าครับ CWW ไป บูทแล้ว WCWW ไปอีกตรงนี้ quick turn แล้วรถไหลครับเสี่ยวชี่โอ้โห กดปุ่ม drift ค้างไปหน่อยครับ แล้วโดนปราดหน้าเค้กไปแล้วครับ อาคังครับโดนเสี่ยวชิสึ ปราดเข้าให้ แล้วเย่ฉางวิ่งขึ้นนำที่หนึ่งอย่างนี้โอ้โหอันตรายครับคือเย่ฉางเป็นแนวประเภทแบบว่า เก่งในการขับคนเดียวอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วปล่อยให้ขึ้นนำที่หนึ่งอย่างนี้ก็ เหนื่อยเลยครับ ต้องมาดูว่า JCR จะแก้ยังไงครับแล้วไปเบียดกันเองนะครับจังหวะนี้ JCR พยายามที่จะเบียด อาคังออกนะครับแต่ก็แบบไปโดนไปวิ่งลายเดียวกันเองครับ JCR แล้วพลาดไปแล้วครับชิสึครับโอ้โห พยายามวิ่งเร็วครับ แต่ก็ไปพลาดชนครับแล้วนี่ครับเย่ฉางครับนำห่างๆเลยครับคะแนนตอนนี้ครับ WC ครับ โอ้โหแล้วที่2ด้วยเริ่มห่างออกไปแล้วคะแนน WC เรามาต่อกันในด่านที่ 6 ครับ คะแนน 99 ต่อ 93 เลือกจำมาเป็นรถคลาส T6 นะ ซึ่ง ด่านใหม่ด้วยครับ ECU พุ่ง 3 รอบครับ รถคันนี้ รถมีหางด้วยนะ กว่าจะเข้าไทยก็ โอ้โห ผมว่าน่าจะสิ้นปีอะ <laughs> รถคันนี้ รถแดงยังไม่มาเลย CWW ไป มาตรงนี้ชุด turn boost super drift CWW ไป super drift อีก โอ้โห ขับได้ดีครับ เสี่ยวชี่ แล้ว CWW ไป เย่ฉางตอนนี้ที่ 1 ครับ โอ้โห แล้วโดนแซงไปแล้วครับ โดยการทำ super drift ครับ ของเสี่ยวชี่ เย่ฉางพยายามตามอยู่ที่ 4 เป็นชิสือครับ ที่ 3 เป็นอาคัง กด ECU มา จังหวะนี้ แล้วตัดในโต WCWW ไป โอ้โห แล้ว พยายามที่จะเข้าวงในให้ชิดครับสำหรับเย่ฉางแต่ไม่ได้ครับ กด ECU ครั้งที่ 2 ครับ ตอนนี้อาคังตามครับที่ 2 ครับ เสี่ยวชี่วันนี้ เอ้า แล้วรถไปเหิน เอ้า แล้วแก้ลงมาข้างล่างอีก อย่างนี้เสียหายหนักเลยครับ สำหรับอาคังครับ แก้มา 2 รอบครับ โอ้โห แล้ว super drift ชนอีก บวกไป 7.9 เลยครับ ตอนนี้ครับ แล้วเสี่ยวชี่ต้อง โห วิ่งไวมากครับ ตอนนี้ยังไม่พลาดเลยครับ แล้วห่างกด ECU ครั้งสุดท้ายไปแล้วครับ แล้ว WCW ไป โอ้โห JCR ที่ 1 กับที่ 2 ครับ เอ้า แล้วไปพลาดอีกครับ อย่างนี้เข้าไม่ทันนะครับเนี่ย โอ้โห ไม่มีคะแนนครับ เอาเรื่องแล้วครับผม JCR ครับพลิกกลับมาแซงได้แน่นอนครับ ต้องมาดูคะแนนครับ โอ้โห นี่ครับ 6 คะแนนเลยครับ แซงรวดเดียวครับ จากตอนแรกตะกี้ห่างกัน 6 คะแนนใช่ไหม อันนี้ JCR พลิกกลับมาแซง 6 คะแนนเลย ตะกี้ JCR คือแบบ ที่ 1 กับที่ 2 ด้วยนะ โอ้โห แล้วพลิกกลับมา เอ้า แล้ว JCR ครับ เลือก save รถไว้อยู่ครับ เสี่ยวชี่ครับ เลือกจ่ายมาเป็นรถ Twin R Race ครับ แล้วคนอื่นจ่ายมาเป็นรถเอ็กซ่ากันหมดเลยนะ ก็มันก็ใช้ได้อยู่ครับ ไม่ห่างกันมาก WC ต้องจ่ายครับ เพราะว่าคะแนนตามหลังอยู่ต้อง 6 คะแนนนะ อย่างนี้มันก็ บังคับใช้อ่ะไม่งั้นแพ้ เอา แล้วต้องปล่อยให้ชิสึไปครับ โอเค พยายามตามหลังให้ได้ แล้ว CWW ไปชันแลบ drift ดีนะ มี sideway ออกด้วยครับตะกี้ super drift CWW ไป WC ขึ้นนำ2คนครับ ต้องมาดูครับว่าจะได้ต่อ ด่าน 8 ด่าน 9 หรือเปล่านะ super drift CWW มา แล้วเลี้ยง boost ยาวๆเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห ลายตะกี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ เอาไปเล่นกันได้นะครับ เลี้ยง boost มาเรื่อยๆครับ แล้ว WCWW ไป ดูความเร็วรถคาที โอ้โห 350 แรงเวอร์จัด ซิลเบอร์เหินมา WC ตอนนี้2คนครับ ขึ้นนำครับแต่คะแนนจะได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ เอ้าแล้วเย่ฉางไปพลาดตอนสุดท้ายครับโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับผมน่าจะแพ้เลยครับตะกี้ถ้าเข้าที่1กับที่2นี่ยังพอมีหวังอยู่นะไปพลาดตอนสุดท้ายครับเย่ฉาง แล้วก็จบกันไปครับ JCR ครับโหด่านเดียวพลิกกลับมาชนะได้เลยครับ เสี่ยวชี่กับชิสื่อครับโกงความตายมาได้ครับโอ้โหเกือบแพ้แล้วนะ จริงๆน่าจะแบบถ้าแพ้ในด่านที่6นี่ก็คือจบไปแล้ว นะแต่ WC ไปพลาดใหญ่ครับอาคังไม่เข้าเส้นชัยเลยครับ สรุปคะแนนนะครับ130ต่อ125นะ JCR ก็เอาชนะไปได้5คะแนนนะครับผมโอเคครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างล่างปุ่มซับไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคู่หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บ